นายกรัฐมนตรี คู่แต่งงานของเซเลสไทน์ชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า เป็นชายวัยกลางคน หัวล้าน ที่หน้าตาคล้ายกับคางคก เซเลสไทน์บุตรีของมาควิสที่ถูกหมั้นกับเจ้าชายลำดับแรก แต่กลับโดนถอนหมั้น เพราะไปกลั่นแกล้งลูกสาวบารอน และถูกคลุมถุงชนให้กับนายกรัฐมนตรี เธอถูกเรียกว่าเป็นหญิงสาวอันแสนงดงาม แต่ว่าความงามนั้นมาพร้อมกับถ้อยคำและนิสัยอันแหลมคมและไม่เป็นมิตร
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ตอนที่อยู่ในพิธีแต่งงานนั่นเอง ความทรงจำเมื่อชาติที่แล้วจึงผุดขึ้นมา
ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือทุกข์ยาก
ฉันจึงได้รู้ว่าโลกนี้เป็นโลกโอโตเมะที่ฉันเคยเล่นเมื่อชาติที่แล้ว ฉันเป็นตัวละครที่กลั่นแกล้งนางเอก นางร้ายที่ถูกทอดทิ้งและแต่งงานกับชายวัยกลางคนที่หน้าเหมือนคางคก เจ้าชาย ในโลกนี้ฉันคือเซเลสไทน์บุตรีของมาควิสและคู่หมั้นขององค์ชายลำดับแรก แต่ว่าเจ้าชายกลับปันใจให้นางเอกแทน ฉันทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดผู้หญิงคนนั้นให้พ้นทาง แต่เมื่อเจ้าชายรู้เข้า มันก็กลายเป็นข้ออ้างเพื่อยกเลิกการแต่งงาน เพราะงั้นการแต่งงานบ้าๆนี่จึงรอฉันอยู่ ว่าที่สามีของฉัน นายกรัฐมนตรี มีแต่ข่าวลือแย่ๆ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเสือผู้หญิง หน้าหม้อ โรคจิต ทั้งหมดเป็นคำแนะนำจากเจ้าชาย
ชุดน่ะสวยจังนะคะ
งั้นเหรอ ชุดแต่งงานของเจ้าจะสวยจนไม่มีใครเทียบเลยล่ะ
องค์ชาย
อย่างกับว่ากำลังดูการประหารเลยไม่ใช่เหรอ
และตอนนี้เจ้าบ่าวเชิญจูบเจ้าสาวได้
ข้าขอรับเจ้าไว้ในฐานะภรรยาและผู้ปกครองบ้าน หลังจากนี้ข้าจะรักและทะนุถนอมเจ้าไว้
ผู้ชายคนนี้เป็นสามีของเรา ก็ไม่ได้แย่เลยนี่นาอะ เดี๋ยวนะ แปลกจัง ก่อนหน้านี้ก็เห็นเป็นแค่คางคกเองนี่ แล้วทำไม ไม่สิไม่ ทำไมหัวใจเราถึงได้เต้นแรงขนาดนี้ นี่มันผิดปกติ หมอนี่น่าจะอายุมากกว่าเราเกือบสองรอบไม่ใช่เหรอ เป็นไปไม่ได้ หรือว่าความทรงจำของเราในชาติที่แล้ว
ไม่ต้องกลัวไปหรอก คุณผู้หญิง
ทำไมหัวใจเราถึงได้เต้นแรงขนาดนี้ นี่มันประหลาดเกินไปแล้วนะ หลังจากที่หลับไปคืนนั้น ฉันก็เริ่มได้ความทรงจำในชาติที่แล้วกลับมามากขึ้น พ่อของฉันตายไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้โหยหาความรักจากผู้ชายที่อายุมากกว่า จนถึงขั้นเรียกว่าคนรักละมั้ง ขอโทษค่ะ ข้าทำท่านตื่นหรือเปล่า
เปล่าหรอก
เมื่อคืนดีมากเลยนะคะ
พ่อเมดสอนให้เจ้าพูดอะไรแบบนี้รึ พวกผู้หญิงก็ชอบพูดอะไรแบบนั้นตลอด ถึงจะทั้งสาวทั้งสวยอย่างเจ้าข้าก็ไม่สนใจความรู้สึกนักหรอก
เอากลับได้เหยชะมัด แต่ว่าด้วยรสนิยมเมื่อชาติที่แล้วของฉันก็ทำให้ฉันเมินคำพูดนั้นไปได้ ไม่นะ เหมือนว่าฉันในอดีตและฉันในตอนนี้กำลังจะรวมเข้าด้วยกัน หรือไม่งั้นความทรงจำในชาติที่แล้วกำลังชัดขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ท่านคงเป็นที่ต้องการมากใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ข้าอยากเป็นคนเดียวที่ได้รับความรักจากท่านยกเว้นว่าท่านไม่ชอบหรือคะ
ก็ได้ ข้าจะสนใจเจ้าคนเดียวไปก่อนนะตอนนี้ แต่ว่าก็คงไม่นานนักหรอกนะ
ชายคนนี้ฉันจะสื่อความรู้สึกไปให้ถึงได้ยังไงนะ ท่านคะ อาหารนี่มีน้ำมันเยอะไปแล้วนะคะ ต้องกินผักและดูแลสุขภาพบ้างนะคะ
ข้าจะไม่กินเหมือนกระต่ายเด็ดขาด
ท่านคะ
ถ้าข้าจะลงลงได้ตอนนี้ก็ช่างปะไร เฮ้อ
หลังจากนั้น ชีวิตหลังแต่งงานก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นจนน่าตกใจ
สเซเลสไท
คะ
เซเลสไทเจ้าคิดยังไงกับข้ากันแน่เหรอ
ยังไงน่ะเหรอคะ อืม ท่านกลิ่นปากแรงมากค่ะ ท่านทำตัวเหมือนอยู่เหนือคนอื่นตลอดเวลา แล้วตอนจามก็ทำทุกอย่างเลอะเทอะ แถมยังรสนิยมห่วยแตกตอนท่านเล่นมุกตลกคนแก่ข้าหน่าแทบอยากจะมุดดินหนี แต่ข้าก็ยังละ
พอพอได้แล้วพอเลย
เอ๋
เจ้าโดนบังคับแต่งงานกับคนแก่อ้วนๆอย่างข้าทั้งที่ไม่เต็มใจข้ารู้ดีว่าเจ้าคงเกลียดข้ามากแค่ไหน แต่ แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะงดงามได้ถึงขนาดนี้ ตอนแรกข้าตั้งใจว่าจะปฏิเสธคำขอของเจ้าชายนั่น แต่
หรือว่าตอนนั้น
ถึงแม้ว่าข้าจะไม่คู่ควรกับเจ้าสักนิด ข้ากลับหลงรักเจ้า ถ้าเจ้าต้องการจะผลาญสมบัติของข้าไปจนหมดเลยก็ได้ หรือถ้าเจ้ามีชู้ข้าก็จะไม่ว่าอะไร แต่ข้า ขอร้องเจ้า ได้โปรด อยู่กับข้าเถอะนะ
ท่านคะ ข้าจะพูดกับท่านตรงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าพูดเรื่องเศร้าๆอีกเลยนะคะ
เซเลสไทน์
ข้ามองชายอื่นท่านก็คงไม่ชอบใช่ไหมล่ะคะ และถ้าท่านไปนอนกับหญิงอื่น ข้าก็คงจะไปตบแมวขโมยนั่นถึงที่ และไม่กับท่านอีกเลยค่ะ
ข้า ข้าจะไม่นอกใจเจ้าเด็ดขาด ข้าไม่มีวันทำให้เจ้าสูญเสียเซเลสไทน์ ฉะนั้น ช่วยยิ้มยิ้มอยู่ข้างข้าตลอดไปนะ
เฮ้ย เธอคนนั้นเป็นใครอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ อย่างกับว่าเป็นเทพธิดาเลย
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าคือเซเลสไทน์ จริงๆหรือ
ไม่เจอกันนานนะเพคะฝ่าบาท ขอบพระทัยที่อุตส่าห์มาร่วมงานนะเพคะ เพราะฝ่าบาทข้าเลยมีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงานตอนนี้มากเลยเพคะ
จะว่าไงดี เจ้าเปลี่ยนไปมากเลยนะ
สังเกตด้วยเหรอเพคะ ท่านหลอดลดน้ำหนักได้นิดนึงด้วยล่ะค่ะ ทั้งทรงผมและเสื้อผ้าก็ด้วยน้ำหอมอีก
เรื่องเซเลสเจ้าเข้าใจผิดไปแล้ว ฝ่าบาทไม่ได้ถึงข้าหรอก
จะว่าไปฝ่าบาทคิดอย่างไรกับชุดภรรยาของกระหม่อมหรือเพคะ
เออ มัน มันเหมาะกับนางมาก มากจริงๆ
จริงๆแล้วชุดนี้ถูกออกแบบเป็นของโซลิเย่สไตล์ เนื้อผ้าไหมทำขึ้นจากหนอนไหมในโซลิเย่
จากประเทศนั้นงั้นเหรอ มีหน้าสวยสมคำล่ำลือจริง
เซเลส เจ้าควรขอบคุณเจ้าชายนะ เป็นเพราะเจ้าชายเจ้าถึงได้ใส่ชุดล้ำค่าขนาดนี้ได้
อย่างนั้นหรือเพคะ
ๆ เจ้าหมายความว่าอะไร ชุดนางเป็นเพราะข้า
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี องค์ราชามีประกาศสำคัญ
ข้าอยากจะประกาศอะไรสักนิดนึงอะเกี่ยวกับการแต่งงานของลูกชายข้า เจ้าชายลำดับแรก
อะไรนะ ทำไมข้าไม่รู้เรื่อง
ฝ่าบาทกะทันหันไปแล้วนะเพคะ
เขาจะแต่งงานกับราชินีแห่งโซริเย่
ฮะ
เจ้าชายลำดับแรกจะกลายเป็นมเหสีที่สิบสามและจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ และจะมีพิธีจากลาอย่างสมเกียรติ
ท่านพ่อ นี่มันไม่ตลกเลยนะพะยะค่ะ
ข้าไม่ได้เล่นตลก ข้าตัดสินใจไปแล้ว เจ้าชายลำดับที่สองจะรับตำแหน่งรัชทายาทจึงไม่มีปัญหาอะไร
แต่ข้าเป็นคู่หมั้นของฝ่าบาทนะคะ
ราชินีได้รับทราบแล้ว และก็ทรงยินดีที่จะรับเจ้าไว้ในฐานะสนมอีกคน ข้าจะดูแลให้เป็นอย่างดี นางว่าไว้อย่างนั้น
ราชินีแห่งโซริเย่มีข่าวลือว่าไม่เบาเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเพศไหนก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนางสินะ
เพราะการตัดสินใจของเจ้าชายข้าถึงได้ยิ้มย่องอยู่ตอนนี้ ตอนแรกข้าไม่คิดจะวางแผนเพื่อตอบแทนใครมาก่อน แต่ข้าจะทำเพื่อปกป้องภรรยาของข้า ทั้งเจ้าชายและยายหนูนั่น ยังวางแผนจะทำร้ายนางตลอดเวลา พวกเจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าข้าจะไม่รู้เรื่องนี้ ทันทีที่รู้ว่าการแต่งงานของเรากับเซเลสเป็นไปได้ด้วยดี พวกนั้นก็จะวางแผนปลดเราออกจากตำแหน่ง แต่ว่าคนพวกนั้นน่ะหวังพึ่งล้วนแต่เราอยู่ข้างเรา เพราะคนในวังก็เป็นแค่หุ่นเชิดของนายกเท่านั้น การที่ไม่รู้ถึงอำนาจที่แท้จริงของประเทศนี้เนี่ย ช่างเป็นเด็กน้อยที่น่าสงสาร ให้กระหม่อมแสดงความยินดีด้วยเถิดพะยะค่ะ กระหม่อมได้ยินมาว่าราชินีพึงพอใจกับรูปร่างของท่านมากเลยทีเดียว และด้วยการหมั้นนี้การเจรจาธุรกิจกับโซริเย่จะเป็นไปได้ด้วยดี จนประเทศอื่นต้องอิจฉาเลยพะยะค่ะ ประเทศของเราจะรุ่งเรืองต่อไปอีกมากเลย ไม่คิดงั้นหรือฝ่าบาท
เจ้า เซเซ เซเลสไท
ยินดีด้วยนะเพคะฝ่าบาท
เซเลส ไปกันเถอะ
หลังจากนี้ข้าจะอยู่เคียงข้างเขา เอาล่ะ จะไปด้วยกันดีไหมเส้นทางปีศาจที่งดงามนั่นน่ะ
โซเฟีย นอร์แมน บุตรีดยุคแห่งเอริส คู่หมั้นของเรออนฮาร์ต เธออยากจะล้มงานหมั้นเพื่อที่จะกลายเป็นนางร้าย เพื่อการนั้นเธอจึงม้วนผมของตัวเองเป็นลอนๆ ทั้งๆที่จริงแล้วผมของเธอนุ่มมากๆ เลออนฮาร์ต รัชทายาทแห่งอาณาจักรเอริส สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและความสามารถ แม้ว่ามักจะมีรอยยิ้มที่อ่านไม่ออกอยู่เสมอ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
บุตรีดยุคแห่งเอริส คู่หมั้นของรัชทายาท โซเฟีย นอร์แมน มีแผนการอยู่
ข้าจะล้มเลิกการหมั้นให้ได้เลย จริงๆก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอก เจ้าชายเลออนฮาร์ตผู้ที่มีทั้งหน้าตาและสติปัญญาล้ำเลิศ แต่ฉันรู้ รอยยิ้มที่อ่านไม่ออกนั่นแทนที่จะดูอ่อนโยนมันทำให้ฉันขนลุกมากกว่า ฉันอยากจะแต่งงานด้วยความรัก แล้วก็อยากให้เขามีครอบครัวสุขสันต์เหลือเกิน ฉันจะยุติความสัมพันธ์บ้าๆนี่ซะ และฉันก็มีแผนในใจไว้แล้วด้วย ฉันจะกลายเป็นนางร้าย ในนิทานโรแมนต์เรื่องหนึ่ง เจ้าชายยกเลิกการหมั้นกับคู่หมั้นที่แสนจะใจร้าย และได้คู่ชีวิตเป็นเลดี้อีกคนที่ศักดิ์ต่ำกว่า ใช่ ฉันจะกลายเป็นคู่หมั้นที่ถูกทิ้ง และเด็กสาวที่เจ้าชายจะรักจนทิ้งเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ไปก็จะปรากฏตัวขึ้นมา คนนั้นก็คือลูกสาวของบารอน ถ้าทำให้เจ้าชายนั่นตกหลุมรักเธอได้ ความรักที่เหนือกว่ายศยศถาบรรดาศักดิ์ก็จะสมบูรณ์ และด้วยความบังเอิญเลดี้คนนั้น ฉันและเจ้าชายก็จะเข้าเรียนในปีนี้พร้อมๆกัน นี่มันชะตาลิขิตชัดๆ ฉันจะแกล้งเด็กคนนั้นไปเรื่อยๆตลอดสามปีในโรงเรียน สุดท้ายที่พิธีจบการศึกษา ฉันจะเผชิญหน้ากับอีเวนต์ถอนงานหมั้น และฉันจะถูกตราหน้าว่าเป็นนางร้ายจากเจ้าชาย สมบูรณ์แบบมาก สมบูรณ์แบบจนน่ากลัวเลยล่ะ <laughs> ไม่คิดงั้นหรอโคอี้
คุณหนูสุดยอดไปเลยค่ะ
หลังจากนั้น ฉันก็พยายามอย่างหนัก ทั้งดัดผมตัวเอง มีผู้ติดตาม และเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่คาดการณ์ผิดไปหน่อย ฉันดันไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงนะสิ ในฐานะว่าที่ราชินี ฉันรู้ว่าต้องหลีกเลี่ยงการถูกแกล้งยังไง แต่ไม่ได้เรียนเรื่องการเป็นคนแกล้งนี่สิปัญหา ฉันอยู่ปีสองแล้ว แต่ยังไม่ได้แกล้งอะไรจริงจังเลย ทำไงดี
อย่าแกล้งกันสิ
แล้วกันล่ะ ช่างไร้มารยาท ทำตัวก่อแก่ผู้ชายในที่สาธารณะอย่างนี้เนี่ยนะ
เอ๊ะ ขขอโทษค่ะ
น้ำเสียงแบบนั้นช่างหยาบกระด้างเสียจริง จริงๆเพิ่งโดนมาจากอาจารย์สอนมารยาทแต่ก็พอได้แหละ ชุดนั่นเชยจังนะ ไม่มีเงินซื้อชุดใหม่เหรอ น่าสงสารจัง ดูสิทุกคน การเต้นแบบขุนนางชั้นล่างล่ะ เหมือนเด็กอนุบาล ไม่สิ เด็กอนุบาลยังเต้นได้ดีกว่านี้เลย
คุณหนู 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 มีข่าวลือว่าเจ้าชายจะยกเลิกการหมั้นค่ะ
ในที่สุด ช่วงหลังๆเด็กคนนั้นก็ดูเริ่มจะชินแล้วด้วย ความพยายามเห็นผลแล้ว
สมกับที่เป็นคุณหนู
ตอนที่ได้เจอกับเจ้าชายฉันจะเกาะติดเขาไม่ไปไหนเลยล่ะ และข้าจะทำตัวให้เป็นนางร้าย ข้าจะทำตัวไม่ดีใส่ผู้หญิงที่เข้ามาคุยด้วย ที่แย่ที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ
สมบูรณ์แบบไปเลยค่ะคุณหนู
<laughs> สมกับเป็นเธอจริงๆโคอี้ เธอเข้าใจฉันทุกอย่างเลย ฉันสมบูรณ์แบบเกินไปจนฉันกลัวใจตัวเองด้วยซ้ำ ฉันเกลียดความรุนแรง ฉะนั้นฉันจะไม่ใช้กำลัง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเธอจะน่าสงสารเกินไป พอรู้ตัวอีกครั้งเวลาก็ผ่านไปสามปีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าฉันกำลังกลั่นแกล้งลูกสาวบารอนนั่น รวมถึงเรื่องที่เจ้าชายตกหลุมรักเลดี้คนนั้นอย่างจังด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน อย่างที่คิดเลย ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
ทรงผมนั่น เสียดายผมสวยๆของคุณหนูออกนะคะ
ฟังนะโคอี้ นางร้ายมากับผมดัดลอนเสมอนั่นแหละ ถ้านางร้ายสวยกว่านางเอกก็ไม่มีประโยชน์นะสิ เราต้องทำตัวเยอะๆเข้าไว้
คุณหนู เออขข้าขอโทษ
มีอะไรเหรอโคอี้
ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ อะจะถึงเวลาแล้ว
เป็นอะไรไปนะ แต่ที่เหลือก็ดูปกติดีนี่นา ฉันชนะแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จจนได้
เลดี้โซเฟีย นอร์แมน การหมั้นระหว่างท่านกับฝ่าบาทถูกยกเลิกแล้ว
ว่าว่าไงนะคะ มาแล้ว สุดยอดไปเลย รีบๆหน่อยสิ สิจะยังดีใจไม่ได้ถามเหตุผลเป็นพิธีก่อนแล้วกัน ขอทราบเหตุผลจะได้ไหมคะ จะได้เนียนมากเงียบไปเลย
เจ้าอิจฉาในตัวลูกสาวบารอนจึงได้กลั่นแกล้งเธอ ข้ามีหลักฐานมากมาย
ค่ะ เลดี้โซเฟียใจร้ายกับข้ามาก ข้ากลัวเหลือเกิน นางฉีกสมุดของข้าทิ้งต่อหน้า ทำลายชุดของข้า ทั้งยังต่อยและชกข้าด้วยค่ะ
เยอะไปหรือเปล่า แต่ว่าช่างเถอะ
พวกเรายังมีคำให้การจากเพื่อนของท่านด้วย
โอ้โดนหักหลังเหรอเนี่ย
มีข้อคัดค้านอะไรหรือไม่
อย่างที่ว่าไปนั่นแหละ ข้ายอมรับว่าข้าแกล้งยายคนสกปรกนั่นจริง ไม่เอาน่าเร็วเข้าปล่อยฉันให้เป็นสามัญชนสิ ข้าขอยอมรับบาปนั้น
เดี๋ยวก่อน จะดีกว่า ถ้าเจ้าดูร้อนรนมากกว่านี้นะนะ
พูดอะไรของท่าน เป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ทั้งๆที่จะได้ happy ending แล้วแท้
งั้นขอถามอะไรเจ้าสักหน่อย เลดี้คนนี้ชื่ออะไร
ๆ เอ๊ะ แย่ละ ฉันไม่รู้ชื่อเธอนี่นา ก็ฉันไม่ได้สนใจเธอขนาดนั้น เออ
ไม่รู้เหรอ แปลกจังนะ จากคำให้การของเลดี้เจ้าล้อชื่อเธอด้วยนี่ เอ๊ะ ไม่รู้สึกว่าแปลกเหรอ ในเมื่อเจ้าไม่รู้ชื่อของเธอเลยเนี่ยนะ
ยายลูกสาวบารอน
ยังมีเรื่องแปลกๆอีกนะ เธอบอกว่าชุดเดรสราคาแพงใช่ไหม ลูกสาวบารอนที่มีปัญหาทางการเงิน จะเอาชุดราคาแพงๆมาจากไหนล่ะ
นั่นของขวัญจากที่บ้าน
นอกจากนั้น นางจะทำลายเสื้อของคนคิดว่าสกปรกงั้นเหรอ ถ้าคิดอย่างนั้นจริง น่าจะรู้สึกว่าไม่อยากจับมากกว่านะ นี่ โซเฟีย เจ้ารู้ไหมว่าทำไมผู้ติดตามของเจ้าถึงยอมสารภาพ
ไม่ใช่เพราะว่าพวกนั้นไม่ชอบข้าหรือ
ผิดแล้ว ข้าจ่ายเงินพวกนางต่างหาก
วะอะไรนะ
ให้ตายเถอะ พวกนั้นปากหนักชะมัด แต่พอจะใช้กำลังก็ยอมกันแล้วนะ เพราะอย่างนั้นเลยตกใจมากเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนข้าอง
อย่างไม่น่าเชื่อ การแกล้งของโซเฟียเป็นแค่การแสดง
พูดพูดออกไปแล้ว อ่า พวก พวกนั้นแค่จะปกป้องข้า แต่แค่คำโกหกไม่ทำให้ความผิดของข้าหายไปหรอก
คิดไว้แล้วว่าตอบ อย่างนั้น เลยไปถามนักเรียนทุกคนมาแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
ไม่มีใครเห็นเจ้าทำลายชุดของเธอ หรือหนังสือ หรือเตะต่อยทุบตีเลย
ข้า ข้าทำในที่ที่ไม่มีคนต่างหาก
เอ๊ะแปลกอีกแล้ว ออเลน ขอฟังคำให้การของลูกสาวบารอนหน่อย
พะยะค่ะฝ่าบาท นางทำลายชุดและหนังสือของข้าในที่สาธารณะที่ทุกคนเห็น
<laughs> มันขัดแย้งยังกันยังไงล่ะ
คู่หมั้นของเจ้าชายไม่มีทางใช้กำลังในที่สาธารณะหรอก โง่หรือบื้อเนี่ย
หลังจากรวมหลักฐานทุกอย่างด้วยกัน การที่โซฟีจะใช้กำลัง มันดูไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิ เหมือนลูกสาวบารอนจะเข้าใจผิดไปเองนะ ตอนที่เลดี้โซเฟียเตือนที่ปาร์ตี้น้ำชาก็คิดแค่ติดเรื่องมารยาทเฉยๆเองนี่นา
แย่ละสิ ทุกคนเริ่มคล้อยตามแล้ว
ข้าถูกเลดี้โซเฟียกลั่นแกล้งจริง ข้าโกหกตอนบอกว่าที่สาธารณะ
โกหก งั้นแปลว่า เจ้าหลอกข้าสมาชิกราชวงศ์งั้นหรือ
เอ๊ะ
ถ้าเปลี่ยนคำให้การกลางคันก็หมายความว่าบอกตัวเองโกหกนะสิ ลูกสาวบารอนนั่น ไม่คิดว่าจะโง่ได้ขนาดนี้
<laughs> เริ่มทำสีหน้าดีแล้วนี่ โซเฟีย แล้วเธอแกล้งเลดี้คนนั้นจริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะไม่รู้แม้แต่ชื่อเนี่ยนะ
มันจบแล้ว ล้มเหลวไปหมด ใครจะไปคิดว่าลูกสาวบารอนจะโง่ขนาดนี้อ่ะ
นะ เธอว่าใครโง่นะ
นั่นไง หลุดนิสัยจริงๆออกมาแล้ว ความผิดเธอนั่นแหละที่ทำแผนการฉันล่มน่ะ ทั้งทั้งที่เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วแท้ๆ ถ้าเธอโกหกแบบมีรายละเอียดขนาดนั้นก็ต้องมีข้อขัดแย้งอยู่แล้วสิ เธอเล็งตำแหน่งชายารัชทายาทด้วยสมองอย่างนั้นน่ะเหรอ อย่ามาทำให้ขำหน่อยเลย ขอประทานอภัย ข้าแค่โมโหไปหน่อย
หืย
<laughs> นี่สิสุดยอด โซเฟียกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เจ้าชายเลออน เชื่อข้าเถอะนะคะ เลดี้โซเฟียกลั่นแกล้งข้าจริงๆ
<laughs> เออ เจ้าคิดว่าข้าชอบเจ้าจริงๆงั้นเหรอ แย่หน่อยนะ บารอนออเดน ถูกสงสัยในคดีฉ้อโกง ข้าแค่สืบเรื่องนั้น จากเจ้าที่เป็นลูกสาว ที่เจ้าโกหกเรื่องนี้ ก็พอดีเลย ครอบครัวของเจ้ามาถึงจุดจบแล้วนะ ยักยอกเงิน ฉ้อราชวังหลวง คำให้การเท็จ แต่ก็ไม่ให้เกียรติองค์ชายและคู่หมั้น น่าเสียดายที่แผนการของเจ้ามันเสียเปล่าแล้วล่ะนะ
ท่านหมายถึงอะไร
หมายถึงแผนการยกเลิกงานหมั้นไงล่ะ เมดของเจ้าสารภาพแล้ว
โคอี้ เพราะอย่างนั้นเลยทำตัวแปลกๆงั้นสิ
พอได้ยินอย่างนั้นก็เลยคิดว่า ถ้าข้าทำลายแผนการของเจ้าทิ้ง ข้าคงได้เห็นใบหน้าดีๆของเจ้า นี่ไง แบบที่เจ้ากำลังทำอยู่เลย ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยล่ะ ได้เห็นอะไรดีๆตั้งหลายอย่าง
อะ ปล่อยข้าเถอะค่ะ
ไม่อยากอะ จริงๆมันก็ชัดเจนอยู่นะ เจ้าที่ถูกเรียกว่าสตรีผู้สูงศักดิ์ จู่ๆก็ทำตัวร้ายขึ้นมา อย่างไรก็ต้องสงสัยไว้ก่อนถูกไหม ข้าอุตส่าห์เฝ้ามองเจ้ามาสิบปีเลยนี่นา
สิบปี
เจ้าแพ้แล้วล่ะ โซเฟียที่รัก รักแรกของข้า
อะ อะไรกัน
ตั้งแต่นี้ไป ข้าจะผูกมัดเจ้าไว้กับข้า โดยโซ่ตรวนที่ชื่อว่าชายารัฐทายาท
ข้า ข้าขอปฏิเสธ
แต่ข้ากลับดีใจที่ข้าจะได้แต่งงานกับคนที่ข้ารัก มันจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ
หลังจากนั้นเจ้าชายเลออนฮาร์ดและเลดี้โซเฟียก็ได้แต่งงานกัน พวกเขาได้กลายเป็นสามีภรรยาที่แสนรักใคร่กลมเกลียว
โซเฟีย วันนี้ก็น่ารักเหมือนเคยเลย สายตาของเจ้าก็ยังงดงาม
หุบปากไปเลยไอ้เจ้าชายซาดิส
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ